เอ๊
กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในรายการคนดูเป็นใหญ่รายการที่ใจดีที่สุดในโลกค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะเพราะเมื่อกี้น้องๆเขากรี๊ดกันไปเต็มที่แล้วนะคะต้อนรับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะกับสมาชิกจาก AF Comedy Award
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่น
5คนเลย
แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
โอเค สวัสดีครับ ผมแต๊บจาก AF5
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับปอย F7 ครับ
เออ
สวัสดีค่ะซานิ AF6 ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะแอน AF6 ค่ะ
สวัสดีครับผมเต๋า AF8 ครับ
ทำไมกี้คนเดียวล่ะ
ถ้าผมเป็นพี่แต๊บนี่ผมแอบน้อยใจเลย
ลำเอียงลำเอียง
ไม่เราอยู่มานานแล้ว
เราอยู่มานาน
ไม่เขาลอง
ในนี้นี่เท่ากับว่าเราแก่สุดเลยนะ AF5 นี่คือว่านี่คือรุ่นก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ยไม่เคย
ก็นั่งเรียงเลยใช่ไหม
เรียงเลยเรียงเลยไอ้นี่เจ็ดนี่เจ็ด
นี่เจ็ด
หน้าผมแก่เหรอครับ
เฮ้ยไม่แก่ไม่แก่โอเค
สำหรับวันนี้นะคะก็มีแฟนคลับมาให้การต้อนรับเยอะแยะมากๆเลยก่อนอื่นถามเลยดีกว่าว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นไงบ้าง
ร้อนทีเดียว
เฮ้ย
อบอุ่นอบอุ่น
ไม่ใช่
ไหมครับ
ช่วงนี้อากาศร้อ
อ๋อไม่เกี่ยวเขาหมายถึงตรงเนี้ยว่าเออรู้สึกไงมั่ง
รู้สึกดีรู้สึกดี
รู้สึกดีนะมีแฟนคลับมาต้อนรับกันเยอะแยะแบบนี้นะคะ แล้วสำหรับครั้งนี้งานในครั้งนี้ต้อนรับเป็นงานต้นปีเลยนะคะสำหรับ AF Comedy Awards เนี่ยและไม่ใช่ครั้งแรกด้วยเห็นว่าได้ข่าวมา
ครับผม
ใช่ครับ
ว่าไงกันมั่ง
ก็หลังจากปีที่แล้วเนาะเราก็มี AF Comedy Show Must Go On ไป
นี่ไง
ก็เป็น
ข้อมูล
เป็นละครเวทีผสมคอนเสิร์ตที่เราได้เล่นไปก็เป็นแบบการเอาเขาเรียกว่าอะไร
เบื้องหน้าแล้วก็ให้เห็นเบื้องหลังที่เราแบบผิดพลาดหรืออะไร
ไม่แล้วก็คือปีที่แล้วเนี่ยมันสนุกสนานแล้วก็คือกระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเราก็เลยจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็เปลี่ยน
รูปแบบ
คอนเซปต์ก็คือว่ายังตลกอยู่แต่ว่าเปลี่ยนจากรูปแบบที่เป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาเป็นการ
ประกาศรางวัล
ใช่ครับ
ก็คือ
มาในแนวประกาศรางวัลนั่นเองใช่ไหมครับ
ผม
ถามถึงความพิเศษนิดนึงดีกว่าครับมีความพิเศษมีไฮไลท์อะไรที่แบบเอ้ยครั้งที่แล้วไม่มีแต่ครั้งนี้นี่ต้องห้ามพลาดเลย
ความ
มันก็ต้องเป็นรางวัลที่มันแปลกๆ
นะ
มันก็ต้องเป็นรางวัลที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะเป็นเหมือนเราเซตขึ้นนะครับแล้วเราก็เอารางวัลนั้นมาเล่นว่าแบบอย่างพี่แต๊กอาจจะเป็นแบบเสาหลักอะไรเงี้ยครับเป็นเสาหลักของบ้านอย่างเงี้ย
บ้านคู่เมือง
ก็ได้
อย่างของแอนจะเป็นรางวัลคนขี้หนาว
เพราะอะไรครับ
ฟันออกปาก
ฟันออก
รักมาก
ฟันออกปาก
ฟัน
รักมาก
อันนี้แซวกันเจ็บมากเลย
ของผมก็ต้องเป็นคนหรือเทพ
โอ้โห แม่เธอของปอนคนหรือ
<laughs> คนหรือขยะเปียก
แล้วอย่างเต๋านี่เป็นอะไรครับ
โอ้ยอันนั้นเขาควรจะคนหรือเทพ ไม่ใช่แก
พูดผิด
คือจะบอกว่ารางวัลดีๆก็มี รางวัลตลกตลกปกฮาก็มี
รางวัลดีว่าก็มีนะดีว่าดีโวนะครับก็จะเป็นแบบพวกแบบว่าตัวแม่ตัวพ่ออะไรเงี้ย ก็จะมีคนเข้าประกวดก็จะมีอย่างพี่พัชชาอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีด้วยแต่ว่ารางวัลตลกตลกอย่างเช่นรางวัลหน้าเหมือนหรืออะไรเงี้ยก็จะมี
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดมาก
สนใจมาก
ก็จะเป็นแบบว่า แซวกันเหมือนแบบว่า AF คนนี้หน้าเหมือนใครอะไรเงี้ยครับแล้วก็แจกรางวัลกันอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะถ้าทางจะแบบว่า
แต่ว่าไม่ใช่มีแค่ไม่ใช่มีแค่รางวัลอย่างนะครับคือมันเราจะมีโชว์ขั้นในโชว์ก็จะมีอะไรที่แปลกใหม่มากมาย
เห็นได้ข่าวมาว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือผู้กำกับของโชว์นี้นั่นเอง
ครับผม
ก็ยังคงเป็นพี่สามคนเดิม
ใช่ครับของโต๊ะกลมนั่นเองก็คือจริงๆหลายๆคนอาจจะได้เห็นผลงานของเขามาเยอะแต่ว่าอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนทำนะครับผมก็จริงๆอย่าง AF Comedy ครั้งที่แล้วเขาก็เป็นคนทำซึ่งจริงๆแล้วพี่สังเนี่ยอยู่ในวงการนี้มานานอะไรเงี้ยแกก็จะมีเขาเรียกว่าความสามารถในการทำโชว์อะไรพวกนี้มาค่อนข้างมากอะไรเงี้ยครับ
มีมุกเยอะ
ใช่
แซ่บๆคนหนึ่งเลย
ใช่ครับผม
แต่เห็นบอกว่างานนี้นะฮะจริงๆตอนแรกเนี่ยในวันนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอีกหนึ่งหนุ่มครับ จะมาด้วย
ใครฮะ
ว่าพอดีเนี่ยยังไม่บอกว่าเป็นใคร
นี่ไง
เพื่อนๆก็น่าจะเดากันออกนะครับพอดีเหมือนว่าติดงาน
อยู่ขอนแก่นไหม
ใช่มั้ง
ขอนแก่น
ใช่ไหม
อยู่ขอนแก่น
นี่
ไม่เป็นใจเย็น
พูดปุ๊บรู้ปั๊บเลยนี่ขนาดไม่มา
ลั่นออกมาเลย
จ้าเขาไม่ได้มา
ไม่ได้มานะจ๊ะแต่ว่าไหนๆเนี่ยเขาไม่มาเนี่ยเขามีฝากอะไรมาด้วย
ใช่ฝากคลิปมาด้วยนะคะมาให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการคนดูเป็นใหญ่ครับคชา AF8 ครับ ก็วันนี้คชาก็ไม่ได้ไปเข้ารายการคนดูเป็นใหญ่นะครับเสียดายมากๆเลยครับ เพราะว่าติดภารกิจพิเศษนะ ต้องมาโปรโมท AF9 ครับที่กำลังจะจัดขึ้นนะภาคแรกที่ภาคอีสานครับจังหวัดขอนแก่นครับผม ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสนะเราคงจะไปเข้ารายการและได้ไปเจอกันนะครับผมยังไงคชาก็ขอฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะกับกรุงศรี AF Comedy Award ครับผมงานประกาศรางวัลสุดฮาครับงานนี้รับรองเลยว่าฮาท้องขดท้องแข็งแน่นอนครับอย่าลืมนะจองบัตรได้ที่ www.v-booking.com หรือจะโทรไปที่ 029009999 กด 4 นะครับ จองบัตรกันเยอะๆแล้วมาดูกันเยอะๆครับรับรองฮาแน่นอน confirm เราเจอกัน
ไม่ได้ถามอะไรแล้วนะฮะเขาบอกกันครบแล้ว
เขาพูดครบแล้ว
เมื่อกี้ที่แต๊บบอกน้องเขาโดนเลยนะ
ข้าวสารเสก
กินไปเลย
ร้อน
คชาเนี่ยทำของใส่ใช่ไหม
นี่ขนาดไม่ได้มานะเนี่ย ถ้ามาแล้วก็โอ้โหตายลั่นไปยันนู่น ที่จอดรถ
อ่ะอย่างนี้มีอะไรอยากจะเมาส์น้องเขาไหมเบื้องหลังเขาเป็นยังไง
เขาอุตส่าห์ไม่มานะสักหน่อยดีกว่า
เอาแซ่บๆเลย
ก็น่าติดตามใน
เขาเป็นคน
ยังไงอะ
บทบาทที่คชาได้รับใน Comedy Awards นี้
โอ้ใช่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 
ไม่ต้องบอกว่าเขาน่าติดตามเพราะว่าที่จริงเขาเป็นคนนิ่งๆ
น่าติดตาม
อ่า
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างาน
จะไม่ค่อยได้มีมุมตลกอะไรมาก
ถูกต้องแต่ว่างานเนี้ยจะเห็นว่าเขาอะตลกได้
นี่
เหมือนพี่เลยนะเป็นคนไม่ค่อยตลก
ไม่ตลกเอ้ยเป็นคนซีเรียสครับจริงๆแล้ว
ไม่ แล้วพี่เป็นคนนิ่ง
เล่นหุ้นเล่นอะไรดูการเมืองดูตลอด
อ๋อเยี่ยมจริงๆนะคะแล้ว
ครับ
นี่สร้อยคุณเดี๋ยวนะนี่สร้อยคุณเหรอหรือปรมาจารย์ตักมอเนี่ย
ตอนนี้
ตักหมอ
ไม่ผมคิดว่าสายประคำอย่างนี้
เออ ก็ใช่กันดิมันใช่เออ
ว่างๆก็ถอดมานับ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 ไงทำสมาธิ
เออใช่เป็นคนสมาธิสั้นต้องเอาซะหน่อย
อย่างนี้จะถามว่า
ความพร้อม
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเตรียมตัวกันไปคนละกี่เปอร์เซ็นต์อะคะ
อืม
เกินครึ่ง
เราก็ซ้อมกันเยอะแล้วนะครับตอนนี้
เกินครึ่งนะ
นะฮะ
อืม
ใช่ใช่ก็จริงๆเยอะแต่ว่าคือมันจะแบ่งกันเป็นโชว์โชว์ไงครับจะรับผิด
ก็ได้เริ่มซ้อม
อ่า
ชอบกันเป็นแบบว่าสมมติพี่ซันนี่อย่างเงี้ยก็จะรับผิดชอบโชว์ส่วนนี้อะไรเงี้ยผมกับปอก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แยกกันซ้อมอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อ่า เราค่อยจะมารวมกันอีกที
อ๋อ
ใช
นึง
ใช่ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้มันก็เราเห็นโครงโดยรวมทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
่
น่าดู
พี่แท็บให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวรอมาประกอบร่าง ตอนนี้จริงๆก็อย่างที่เต๋าบอกก็น่าจะเกินครึ่งแล้วครับ
เกินครึ่งแล้วนะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้คือทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยโอ้
ใช่
ใช่
โหอย่างนี้นะคะแฟนคลับ AF เนี่ยพลาดไม่ได้อย่างแน่นอน
อืม
ครับผม
เนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรายังอยู่พูดคุยกับพี่ๆเขาต่อนะคะแล้วก็ยังมีการเล่นเกมกันด้วยนะ
มีเกมด้วยนะยัง
อืม
ใครที่อยากได้บัตรไปนะคะอยากได้สายมากเลยตอนนี้โทรมา
ไงก็อยากได้สาย ใช่
022076700 ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่นเกมกันนะมีการแบ่งทีมไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
นี่มีแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่บอก
แบ่งพรรคแบ่งพวก
อันนี้มากัน5คนนะฮะเราจะแบ่งกันอย่างยุติธรรมด้วยนะ
ยุติธรรม
ใช่ยุติธรรมมาก
ครับผม
3-2 ก็แฟร์
แฟร์มาก
ดีนะก็ดูพี่แต๊บคนเดียวนะสองคนนั่นแหละอย่าง
ก็นี่เท่ากับ2คนแล้วไง
โอเคโอเคได้
ที่บอกอย่างที่บอก
น่าพี่แล้วนะอ่ะ
ไอ้ปอนี่มันมาครึ่งคนเอง มาครึ่งคนเองนะเออ
มาไม่เต็ม
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะตอนนี้เราไปชมหนึ่งเพลงดีกว่า
ครับผมเพลงนี้
ครับ
นะคะ
เลยนะฮะจากเต๋านี่เองนะฮะเพลงนี้เลยครับผมนะครับผมเพราะเธอคนเดียวครับ
นะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะ
ผม
สาระมีไหม
นี่ครับยังคงเสียงดังเหมือนเดิมนะก็ยังอยู่กันนะฮะในช่วงสุดท้ายแล้วกับรายการคนดูเป็นใหญ่รายการที่ใจดีที่สุดในโลกนะครับผม
ค่ะตอนนี้เรามารับสาย2สายนะคะที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะแล้วก็ผู้ชนะเนี่ยจะได้บัตรไปด้วยนะคะ AF Comedy Awards นั่นเองค่ะ
สองใบด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวมา
จ้ะมารับสายแรกเลยดีกว่า
รับสายเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะโทรมาเลยดิ
นี่โทรมาจากในนี้หรือเปล่าฮะ ผม ชัดเลยนะ
ชัดเลย
เดินเข้ามาคุยไหม
นั่งหน้าด้วย
ไปคุยเนี่ย
เอาเขาเดินเข้ามาเลย
คุยเนียน
เดินเข้า
เดินเข้า
มาดิเข้ามา
มาคุย
มา
เดินเข้ามาเลยดีกว่าอย่างนี้
เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยดีกว่า
ไม่ต้องวางเข้ามา
ไปนี่หนีแม่มาป่ะเนี่ยหนีมาป่ะ
ไม่แต่ไม่ต้องวางไม่ต้องวางแต่ไม่ต้องวางเข้ามา
เข้ามาแล้วจะกลัวอะไร
เร็วๆไม่งั้นไม่แจกบัตรนะ
กลัวอะไร
ไม่เอาแกก็วางซะ ให้คนอื่นโทรมาเนี่ย
เออเข้าใครก็ได้เข้ามาเข้ามาลูกมา
ไม่กัด เขาไม่กัดเขาไม่กัดเข้ามาเลยเข้ามาเลยได้บัตรด้วย
เอาละเอาละ
ได้บัตรได้บัตรเร็วๆ
เย้
มาแล้วนี่ผู้กล้าของเรานะฮะโทรจากในสตูเลยว่าแล้วนะฮะมันแปลกๆ
เข้ามาเลย โอ้ โห ได้มาเลยดีกว่าเข้ามานะคะ
อ้าวสองคนเลยเหรอ
และอีกสายหนึ่งนี่ยังไงดีครับ
อ่ะอีกสายหนึ่งอะคะ
หรือจะเอาจากในนี้เลยครับ โอเคมาเข้ามาเลยครับ
น้องพี่ไม่กัดพี่เป็นคนเหมือนกันมาเร็วมาเร็ว นี่
ข้างนอก
นะคะถามก่อนชื่ออะไรคะ ชื่อกิฟเนี่ยชื่ออะไร เน็ต
ไม่วางโทรศัพท์เหรอ
วางสายก่อนวางสายก่อน
วางก็ได้ลูก
เขาอยากจะยืนยัน
สงสัยตื่นเต้นจัด
เฮ้ยพี่ชอบเฮ้ยพี่ชอบน้องคนนี้อนาคตไกล
เอาวันนี้มาเชียร์ใคร มาดูพี่เต๋าอันนี้ใกล้แค่นี้ห่างแค่พี่คนเดียวเนี่ยตื่นเต้นนะ
เอามายืนใกล้ๆเลยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลูกสะดุ้งด้วยมีลูกสะดุ้งด้วย
คนลุกเลยคนลุกข้างนอกคนลุกกัน
อ่ะ มีหนึ่งสายมีหนึ่งสายค่ะ
โอเค มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้
ชื่อซันค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะ
ซันค่ะ
อ๋อน้องซัน
น้องซานน้องซานอ่ะเดี๋ยว
น้องซันไม่ได้โทรจากในนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ข้างนอกอะค่ะ
อ้าว
เอาอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
อยู่ข้างนอกเหรอครับ
อ๋อ
คืออะไร
เอาไงดีครับ
ทำไมพวกนี้ไวจัง
เดี๋ยวให้ทีมงานไปพาเข้ามานะฮะ
เดี๋ยวพาเข้ามาในนี้ดีกว่า
โอเค โอ้โห
วันนี้เป็นการจัดรายการที่มีเรื่องกระทันหันเกิด
วันนี้ทางทีมทางบ้านเขาไม่คิดจะคุยกับเรา
มันสดจริงๆนะรายการของ
ขึ้น สดจริงๆ
สดจริงสดจริง
เรา นี่ฮะจะเห็นได้ว่านี่ครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ถ่ายรูปกันแล้วนะครับ
ปล่อยว่างนี่ไม่ได้เลย
อ้าวแล้วทำไมไม่โทรมันไม่โทรเข้ามา
ทำไมไม่โทร
ฮะ ไม่โทรเข้ามาเนี่ย
มาเลยครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยค่ะ อันนี้สายที่สองของเรานะคะน้องซันนั่นเอง
อันนี้ดูไม่ตื่นเต้นมาก
อันนี้เขานี่
เจอบ่อยนี่เจอบ่อย
เดี๋ยวให้ใคร
เขารุ่นใหญ่แล้ว
รุ่นใหญ่
เลือกก่อนดีคะ ให้น้องซันเลือกก่อนเลือกทีมไหนดี
นั่น
ทีมพี่เต๋า
อ้าวแล้วนี่ใครจะเลือกทีมเรา
มาพี่ตามไม่เป็นไรอย่างน้อยผมเชียร์พี่อ่ะ
ปอพี่ ปอพี่ขอคำเดียวแล้วใครจะเลือกพวกเราอ่ะ
นั่นเลย
ก็น้องคนนี้สองคนนี้ไง
เออ ถามดิ
แสดงว่า
อ๋อก็
พูด
น้องชื่ออะไรนะ
งงเลย
น้องกิฟนะคะก็เชียร์ทีมพี่ปอ
น้องเกฟกับน้องซันโอเคฮะ
อันนี้ลูกจำเป็นละ
กับพี่แต๊บไป
มายืนตรงนี้ก่อนมา
นะคะย้ายฝั่งนู้นได้เลยไปยืนประจำฝั่งนู้นไปเชียร์กัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยืนฝั่งนี้เห็นหน้าพี่เต๋าชัดกว่า
ฝั่งนี้ดีกว่านะ
เจาะเลย
โอเค
ใช้ได้ใช้ได้มุกนี้ใช้ได้
ยืนตรงนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวอธิบายกติกาสักนิดนึงนะคะเกมนี้มีชื่อว่าตายิ้มพริมใจบอกได้ว่าใครอ่ะ
ครับ ใครอ่ะนะฮะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
ก็คือ เราจะให้นะฮะแต่ละฝั่งเนี่ยเลือกว่าจะอยู่ทีมไหนก็เลือกกันไปแล้วนะครับผมก็จะมีภาพศิลปินนะฮะ
ค่ะเลือกแล้ว
AF Comedy Award เนี่ยอยู่ในจอนะครับผม
5 คน
5คนด้วยกันให้ดูนะฮะแบบจะมีแต่ละส่วนนะฮะเนื่องจากเราจะเลือกแต่แบบ
ห้าคน
ส่วนที่เด็ดมา
ภาพ ยิ้มของเขานะฮะ
พี่แอนครับ
ส่วนเด็ดๆมานะคะแล้วก็
ยัง
ยังเหรอ
ฟันมา
เดี๋ยวจะให้ทายกันว่าแต่ละภาพเนี่ยเป็นภาพของใครนะ
ถ้าฟันมาทักแอนเลยนะ
ครับผม
คะใครที่
ยิ้มทุกคน
เราจะครอบมาแค่ตากับฟันอะไรอย่างนี้นะแล้วพอนึกออกแล้วก็วิ่งมากดกริ่ง
ใช่ฮะ
แบบนี้นะคะแล้วก็ตอบได้ก็รับไปเลย1คะแนน
อ่า อ่า
ครับผมก็คือใครชนะ
ไม่จำเป็นว่าต้องคนต้องไปกดนี่คือเป็นคนตอบใช่ป่ะคะหมายถึงทีมก็ตอบ
เป็นทีม
ใครก็ได้
ก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่
เป็นทีม
โอ
ใช่
กัน
เค
เป็นทีมได้นะ
ก็คือใครชนะ3ใน2ก็ชนะไปนะฮะโอเค
โอเคโอเคเดี๋ย
เริ่มเลยไหม
ยอมเลยได้ไหมเนี่ย
วต้องให้น้องน้องน้องทางบ้านเนี่ยเชียร์ด้วย
เชียร์เลยนะฮะ
ให้กำลังใจด้วยเอาเร็ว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 อย่างนี้
อยู่ทีมนี้ไม่ใช่ไปเชียร์คนนู้นนะฮะ
ไม่
ต้องเชียร์ให้ถูกฝั่งนะครับ
เอาพี่เต๋ากดแล้วพี่เต๋า
ไม่ใช่ผม
ผม
อย่างงี้
สงสารแววตาน้องเขาต้องอยู่ฝั่งนี้แต่ตามองเงี้ย
จะร้องไห้แล้ว
ต้องเชียร์ให้ชนะดิไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้บัตรเนี่ย
อยากได้บัตรต้อง
ได้บัตรไงอยากได้บัตร
บัตร AF Comedy Award นี่ครับ
ขยับเข้ามานิดนึง
ขยับไปยืนใกล้ๆพี่หน่อย
ไม่ปล่อยต่อได้น้องเนี่ยแถวเนี้ยปล่อยต่อ
อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เข้าใจกติกากันทุกคนแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า1 2 3เริ่ม
อะไร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอวิเคราะห์รูปนิดหนึ่ง
วิเคราะห์
จากฟัน
ครับผม
ตอนแรกมองตายังไม่ชัดเท่าไหร่
ถ้าเรานี่มาแต่ตา
มาแต่ตาคุณว่าไงคุณว่าไง
ไม่ชัดครับ
ไม่ชัดนะพอเลื่อนลงโอ้ตอบเลยตอบเลย
โอ้
ตอบเลยค่ะพี่ซานิ
มันเหมือนภาพซ้ำอ่ะแบบเฮ้ยเหมือนเราเลือกภาพซ้ำ
ยิ้ม
น้องซันได้
แล้วดูภาพแบบอะไรมาเนี่ยสมัยแบบ
ไปย้ายเข้าไปเอามันมาเลยดีกว่า
อ่ะผ่านไปไหมหรือยัง
ภาพที่สองบ้างนะคะเริ่มค่ะ
กินกินกินบอกทำไมบอกไม่ได้เขาบอกทำไมบอกให้กด
เชียร์ได้นะเชียร์ได้
อันนี้พี่ผมเองครับพี่กฤษ AF6 ครับนี่
เขาอยู่ในวงอะไร
วันดูดีโซด้วยนี่โอ้โหแต่รูปแต่รูป
แต่ละรูปเลยค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้แต้มเท่ากันแล้ว
ตอนนี้เสมอกันอยู่นะครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างเอาฝั่งนี้น้องทางบ้าน
ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจนิดนึง
น้องก็น้องไม่สนุกเราสนุกนะ
ทีมนี้
เอาให้กำลังใจเต๋าหน่อยเอาไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคภาพที่3มาเลย
โอเค
โอเคอ่ะภาพที่3ค่ะ
ภาพที่3มาเลยครับ
กดโอ้ยพี่เต๋
กันแล้วนะ
ตี
ใครกดใครได้
เรา
ตีตี
ตีตีตี
อ่ะพี่ตีถูกต้องค่ะต่อเลยภาพที่4ค่ะ
ภาพที่4ครับ
กดเลย
อันนี้ใครได้ครับ
ใครอ่ะ
เราได้เหรอใครได้
ใครได้
ต้น
ต้น
เอางี้เราก็ไม่ต้องเล่นแล้วดิ
อย่างนี้ก็ทีมนู้นชนะใช่ไหม
อ่ะให้เล่นอีกหนึ่งภาพสุดท้าย
อ่ะเราให้คุณนะเราให้คุณ
ใครวะ
ต้อย
ถูกต้องเย้อ่ะผลสรุปว่าทีมนี้ชนะค่ะยินดีด้วยนะคะ
ก็จะเป็นน้องซันนะฮะได้รับบัตร AF Comedy Award ไป2ใบด้วยกันเย้
โอเค
พี่ขอโทษแทนปอด้วยผมกดช้าหน่อย
ทำไมล่ะ โอเคนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ มาร่วมรายการของเราสนุกมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ฝากหน่อยเกี่ยวกับการซื้อบัตรอะไรยังไงบ้าง
ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
น้องๆได้เลยค่ะ
ค่ะก็คอนเสิร์ต
12 พฤษภาคมนี้ครับ
กรุง CF Comedy Award นะคะ 12 พฤษภาคมนี้นะคะมีรอบเดียว
ใช่
1 ทุ่มที่ธันเดอร์โดมนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ซื้อบัตรได้ที่ www.v-booking.com ค่ะ
booking.com
หรือ 029009999 กด 4 ค่ะ
ครับบัตรมีราคา 1,000 1,500 2,000 2,500 แล้วก็ 3,000 บาท
นี่ คือคนที่จำตรงนี้ได้แสดงว่าแน่นจริงหรือว่าไปโปรโมทบ่อย
แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งสำหรับกิจกรรมที่ให้แฟนคลับมาร่วมเล่นกันก็คือ
ครับ ส่งป้ายไฟเข้ามานะครับ
ประกวดป้ายไฟกันด้วย
ใช่นะครับหมดเขตวันที่
ค่ะ
10 พฤษภาคมนี้นะครับรีบส่งเข้ามาหลายๆหลายๆคลับหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนส่งเข้ามายังไม่เยอะเพราะงั้นเนี่ยคู่แข่งคุณยังน้อยเพราะงั้นส่งเข้ามา
ค่ะ ยังไม่เยอะมาก ถูกต้อง
ถ้าใครชนะเนี่ยก็จะได้ขึ้นร่วมเวทีกับเราด้วย
ใช่ขึ้นไปโชว์บนเวทีเลย ส่งมาได้ที่ afcomedyawards@gmail.com นะครับ
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะต้องขอขอบคุณพี่ๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการคนดูเป็นใหญ่แล้วนะคะ ติดตามรายการต่อไป Asian Hero ค่ะ เจอกับพี่เบลแล้วก็ญี่ปุ่น
นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้
นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย